วันนี้ได้เบี้ยมะละกอมานะครับ ผมก็ว่าจะเอามาปลูกเนาะ เบี้ยมะละกอสวยๆ มะละกอพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ ที่มันอยู่ในกระถางก็มี ที่ผมถอนมาก็มี เบี้ยมะละกอรวมแล้วก็ 6-7 ต้นเนาะ 6-7 ต้นนะครับ ก็จะเอามาปลูกที่กระท่อมน้อยปลายนานี่แหละนะครับผม กระท่อมน้อยปลายนานะครับ ก็มาดูสิ จะปลูกตรงไหนได้บ้าง มะละกอเขาชอบตรงไหนบ้าง ผมก็จะปลูกไปทั่วแหละนะครับ ตอนนั้นที่ผมได้มาต้นหนึ่งมันก็โตแล้วเนาะ เริ่มโตแล้ว มะเขือผมก็เริ่มสดชื่นแล้วนะ มะเขือแปดต้นเนี่ย มะละกอเนี่ย จะปลูกตรงไหนดีเนาะ พริกก็มีแล้ว ปลูกแถวๆนี้แหละนะครับผม ก็จะปลูกแถวๆนี้แหละ ร่มรื่นนี่ ให้เขาโดนแสงแดดหน่อย ปลูกมะเขือกับมะละกอแซมกันเนาะ แซมๆกันไป จะได้อยู่ด้วยกันนะครับ แถวนี้แหละ มะเขือมะละกอนะครับ เพราะดินแถวนี้มันจะดีไง เป็นดินถมที่ทำคอกวัว มันก็จะดีหน่อยนะครับ มีพริกด้วย มีอะไรด้วยเนาะ ก็มีอะไรผมก็จะปลูก ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ตามประสาหนุ่มโสด ไอ้หนุ่มโสดนะครับ ก็ปลูกไป น้องวัวก็กินหญ้าอยู่ เห็นไหม ข้าวดูสวยไหม ดูห่างไหม เพราะว่าไอ้เนี่ย ข้าวที่เราตัดอะ แต่ไม่มีน้ำแล้วล่ะ ฝนไม่ตกเลยนะครับ เขาก็จะดูมองเห็นเป็นไอ้เนี่ยเนาะ ที่แตกขึ้นมาสูงนะครับผม สูง ตอนนี้น้องปลาก็กำลังกินอาหารอยู่ น้องปลา ผมเอาอาหารมาให้เขาก็กินเรียบร้อยหมด บ้อนบอแบะบอแบะอยู่นะครับ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อม พวกนกก็จะมาหลอยกินด้วยไงนะครับ วิถีชีวิตคนบ้านทุ่ง ก็อย่างนี้แหละครับ ไปดูไอ้ตรงที่เราตัดโพนตะแหกเนาะ ใจอาจจะมาปลูกมะละกอนั่นเอง แล้วก็จะเอาอาหารให้ปลานะครับ ครั้งแรกที่ว่าจะไม่ตัดทั้งท้องทุ่งนา จะตัดเฉพาะตรงโพนตะแหก แต่ว่าก็ คนทักคนท้วงเยอะ บอกให้ตัดให้ตัดก็ตัด นี่ข้าวที่ตัด นี่ข้าวที่ไม่ตัด เนี่ยข้าวที่ไม่ตัด กับข้าวที่ตัดนะครับ ความเขียวกับไม่ อันนี้มันความแตกต่างกันเนาะ นี่แถวโพนไตแหกที่ผมตัดนะ มันก็ยังสูงเหมือนเดิมนะนี่ สูงเหมือนเดิม ดูระหว่างไอ้ตัดก่อนกับตัดหลังนะ เนี่ยโพนไตแหก เนี่ยตัดก่อนมันจะสูงกว่าตัดหลังนิดนึง มองดูก็รู้นี่ เขาจะเป็นระดับของเขานะ ระดับต่ำสูง แต่ว่าเวลานี่มาก็จะเสมอกัน เสมอกันเปรียบนะครับ ข้าวก็จะเสมอกันเนาะ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่คอยเป็นกำลังใจให้กัน สู้ๆครับผม สู้ไปด้วยกัน ช่วงนี้โดนบล็อกคอมเมนต์ ไปไหนไม่ได้เลยครับ อาทิตย์นี้โดนทั้งอาทิตย์เลยครับผม สาเหตุมาจากอะไรไม่รู้นะครับ ก็ยังสู้คือเก่าแหละครับผม สู้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับผม นี่ก้าวตามรอยพ่อ